ครับ วันนี้มาทำคลิป BMS ตัวนี้นะครับ 10 แอมป์นะครับ BMS นะครับ ก็ใช้ แบตเตอรี่ 18650 3 ก้อนนะครับ ให้ได้ไฟ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไป ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ วงจรเดิมตัวนี้ผมเอามาจาก โน้ตบุ๊กนะครับ ลองแล้วมันไม่ work ครับ ไม่รู้ว่ามันต้องมีไฟมา trig อะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองซื้อแบบนี้มานะฮะสั่งมาจาก Shopee นะครับ เดี๋ยวจะแคปรูปให้ดูนะฮะ สั่งมาจาก Shopee 39 บาทนะครับ ในประเทศนะฮะ แต่ถ้าต่างประเทศจะถูกกว่านี้นะฮะ แต่ว่าเพื่อความไวนะครับ ก็ แพงมันหน่อยนึง แล้วก็สั่งในประเทศเอานะครับ ครับ เดี๋ยวลองต่อเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองต่อเลย แล้วก็เดี๋ยวไปลองกับ โซลาร์เซลล์นะครับ ไปลองกับตัว control charger ข้างนอกกันนะครับ ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมต่อวงจรเสร็จแล้วนะครับ 0 โวลต์ 3 โวลต์นะฮะ 7.4 11.1 นะฮะ ก็แบตเตอรี่ 18650 3 ก้อนนะครับ ทีนี้เราจะลองใส่ แบตเตอรี่ดูนะครับ ใส่ถ่านดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะวัดแต่ละจุดกันนะฮะ ว่าโอเคไหมนะครับ ไฟออกมาเท่าไหร่นะครับ อันนี้จุดแรกผมใส่ไปแล้วนะครับ จุดที่2จะลำบากหน่อยนะฮะ มือเดียวนะฮะ โอเค ก็จุดที่3ครับตัวนี้ คือดัดแปลงรังถ่านเอานะครับ เนาะ โอเค ครบแล้วนะครับ ทีนี้มาวัดไฟกันนะครับ นะครับ คู่ ครับทำนี้นะ ประมาณนี้นะฮะ P บวก P ลบ โอเคนะครับ ขึ้นไหม มาจับดูแบตเตอรี่ดิ ไม่ร้อนนะฮะ เดี๋ยววัดแต่ละจุดนะฮะ โอเค กราว 3.9 3.8 3.9 ตรงนี้นะฮะ 8.2 เอ 8.2 น่าจะถูกหมดแล้วนะ เอาตัวนี้เอามาวัดตรงนี้ได้ 12 นะฮะ แต่มาวัดตรง power มัน อ๋อขึ้นแล้วตะกี้ทำไมไม่ขึ้น น่าจะขั้วอาจจะรวมตรงนี้นะครับ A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  12นะฮะ แต่ว่ากราวเราต้องใช้ตรง P ดีเนาะหรือมันอาจจะมีวงจรดีโปรเทคดูนะฮะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอไล่วงจรใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันต่อเซลล์ตรงไหนผิดหรือเปล่านะครับ เพื่อความชัวร์นะครับเนาะก่อนที่จะ ไปใช้งานจริงนะครับอันนี้ P บวกเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมลองเช็คดูก่อนนะครับ ไปไล่ดูวงจรมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะฮะผมไปได้ดูวงจรมาแล้วผมต่อถูกแล้วนะฮะ แต่ BMS มันให้ไฟมาแค่นี้จริงๆนะครับผมลองใส่แบตทีละก้อนทีละก้อนดูแล้วนะครับก็มันได้ไฟแค่นี้นะฮะ มันน่าจะ เกลี่ย เนาะมันน่าจะเป็นการเกลี่ยไฟกันนะครับแล้วก็ ที่เหลืออย่างนึงก็คือผมยังไม่ได้เอาไปชาร์จดูนะฮะเดี๋ยวลอง เอาชุดนี้นะครับ ไปชาร์จดูหรือไปใช้งานจริงดูนะครับว่า ไฟมันจะเพิ่มขึ้นมาเป็น12โวลต์หรือ 11.1 โวลต์ตรงนั้นไหมนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับแล้วก็ลองมาใช้งานจริงดูว่าไฟมันจะตกไหมหรือ ไอตัว Control Charger นะครับมันจะวัดไฟ ได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวผมไปลองจริงเลยแล้วกันนะครับ ครับ สวัสดีคุณผู้รับชมคลิปวิดีโอทาง YouTube นะครับก็ มาต่อคลิป เมื่อเช้านะครับที่ผมทำไอตัวนี้นะครับ BMS นะครับ BMS นะครับ ผมลองเล่นมาเป็น เกือบทั้งวันนะครับวันนี้ ถ้าแบตเตอรี่มันไม่ได้คุณภาพนะครับแบตเตอรี่ไม่ได้คุณภาพมันไม่จ่ายไฟออกมานะครับ ก็ลองเปลี่ยนแบตเตอรี่18650นะครับก้อนใหม่ที่มัน มีไฟนะครับ แล้วก็ ยังใช้การได้ดีนะฮะ มาใช้ร่วมกับไอ้ตัวนี้นะครับESP 8266นะครับ แล้วก็มีโมดูลวัด โวลต์นะฮะ ผมใส่ไป2ตัวก็คือวัด โซลาร์เซลล์ครับ ไฟที่มาจากแผงแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ไฟจากแบตเตอรี่นะครับวัดสองตัวนี้นะฮะแล้วก็มาแสดงผลใน ตัวนี้ครับ แอปพลิเคชัน Blynk นะฮะ แล้วก็เพิ่มเติมอีก1ตัวนะครับรีเลย์1ตัวเพื่อจะปิดเปิดหลอดไฟ นะครับปิดเปิดหลอดไฟตัวนี้นะครับ เปิดแล้วนะครับ สว่างจ้าเลยนะครับ แบตแค่3ก้อนเองนะครับ นี่นะฮะ ไฟตัวนี้ประมาณ 15 วัตต์นะครับ LED ตัวนี้นะ แต่มันสว่างมากนะครับ เป็น LED นะครับ ผมทำแอปตัวนี้มาก็ อ๋ออีกตัวหนึ่งนะครับทำเก็บอุณหภูมิด้วยนะครับ ทำตัวนี้นะฮะ เก็บอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นด้วยนะครับ ยุงเยอะเหลือเกินครับตอนเย็นนะครับ ทำไมถึงใช้ ESP 826 2ตัวนะครับ ก็คือ มันมีขา A0 คือขาอนาล็อกแค่ โหนด ละขานะครับ ก็เลยใช้2ตัวนะครับ เพื่อจะวัด ไฟ2ค่านะครับ ไฟ2ค่าคือไฟจากโซลาร์เซลล์กับไฟแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ทำวัดอุณหภูมิความชื้นไปด้วยเลยนะครับ ก็ทำมาแสดงผล เอาบอร์ด2ตัวนั่นครับ มาแสดงผลในแอปพลิเคชัน แอปเดียวนะครับ แอป Blynk แค่แอปเดียวนะครับ แล้วก็ทำเป็นเกจวัดด้วยนะครับทำเป็นเกจวัดด้วย แล้วก็ทำเป็น กราฟได้ด้วยนะครับ มันก็สวยงามดีนะครับ เป็นกราฟนะฮะว่า ช่วงเวลาไหนบ้างที่ นะครับ ไฟมันตกนะครับ ช่วงเวลาไหนบ้างที่ แสงแดดไม่มีนะครับ หรือแบตเราลงไปถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับแบตเตอรี่เราลงไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ผมว่าจะทำคลิปลง YouTube อยู่นะครับ เรื่องการทำ แอปพลิเคชัน Blynk เพื่อให้มัน ขึ้นกราฟแบบนี้ได้นะครับ ว่าจะทำลงช่องของตัวเองอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยรอติดตามชมกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผม จะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ใครสงสัยยังไงอยากทำแอปยังไงเดี๋ยวผม ค่อยคอมเมนต์บอกผมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำกันนะครับ